สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับในรอก ABU นะครับเป็นรอกในเหยื่อปลอมนะครับ สภาพก่อนล้างนะครับในตัวแขนนะครับ ค่อนข้าง เสียหายนะครับ มีน็อตตัวเริ่มไม่ค่อยดีนะครับ แต่โดยรวมก็ยังใช้งานพอใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็มาที่แรกมีอาการบิดบิดมาเลยนะครับ ตัว knob กับไอตัวแขนกับตัวแขนมือหมุนกับตัวเสานะครับ ใส่มาไม่ตรงนะครับ ตรงจุดนี้พอแก้ไขได้นะครับ เพราะตัวหัวน็อตไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แจ้งไว้ทราบนะครับ แต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนตัว knob หมุนลื่นดีนะถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวเกลียวเสานะครับ มีสึกหรอบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมก็ยังปรับเบรกได้ปกตินะครับ ส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับ เบรกไหลเนียนดีนะครับ ใส่จระบี smooth แดกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบเบรกผมขึ้นตัวผ้าเบรกให้ดูนะครับ ส่วนระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ หยุดได้ดีถอดล้างให้เรียบร้อยใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับระบบการตีกลับนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับ อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ ABU นะครับสำหรับใส่เฟืองเคลียร์ตรงการตรงรุ่นของเขานะครับ ลูกปืนอะไหล่ภายในนะครับ ชุดยกตัวเตะนะทำงานได้ปกติดี ลูกปืนประคองโอ้โหเฟือง pinion ก็ไหลลื่นดีนะครับ มีลูกปืนประคองแกน spool นะครับ มีแค่ว่าอาจจะมีเสียงหน่อยนะครับเพิ่มแซดหน่อยนะครับ แต่เรื่องความไหลลื่นดีนะครับสำหรับตัวลูกปืนประคอง แกน spool นะครับเวลาแค่ตอนใช้งานนะครับ อาจจะเตือนตีนะครับ อาจจะมีเสียงของลูกปืนนะครับพอลูกปืนเริ่มมีเป็นตามมดครับ แต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ดีนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับตัวเกียร์สายเฟืองตัวนอนเขาไหวถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ มาที่แรกค่อนข้างสกปรกเลยนะชุดเฟืองขับเฟืองตัวนอนนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติดีนะครับ โดยรวมก็สมบูรณ์ดีนะครับ ว่าตามหมดอาจจะมีเสียงแห้งๆของลูกปืนหน่อยแค่นั้นนะครับแต่ ชุดยกตัวเตะทำงานได้ปกติดีนะครับ จุกอยากใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ตัว body ก็มีสึกหรอบ้างครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ มีสีปูดเล็กๆน้อยๆนะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ